อันนี้ดีกว่า Simulation Exercise นะฮะ มีเป้าหมาย 1 คุณชนะ 2 ห้ามทำให้ตัวละครตายเกิน 1 ตัว 3 กำจัดข้าศึก 4 ตัวให้ได้ภายใน 1 เทิร์น ใช้สมองกันดีกว่า ทีนี้ ให้ระวังสีฟ้าเอาไว้โดยที่เราทำการจัดการกับข้าศึก นะครับ ตอนนี้เราจะมีตัวที่มันจะเขียนอยู่ preset door นะฮะ ตัวที่จะไม่เหมือนนะครับ จะมีอยู่ 3 ตัวนะฮะ ที่ผมไม่มีเลยเนี่ย เซนตอเรซีก็คือน้อง mage นะฮะ อูริตตัวนี้เป็นตัวดาบนะฮะ แล้วก็เจ้าหุย เจ้าหุยคือตัวหน้าตู้นะฮะ ผมมานั่งวางแผนก่อน ทีนี้จัดการตัวนี้แต่ตัวนี้เราสามารถปิดตัวนี้ตัวดู monster นะฮะ monster ที่มีตัวรูปเท้าเนี่ยแปลว่าตัวที่มันจะวิ่งเข้ามาที่จุดนะฮะ Defense Control Ally Point Destroy Crismo Cave นะฮะ ก็คือ Crismo Cave นะฮะ ก็คือ ไอที่มัน spawn เนี่ยครับ ถ้าไม่กำจัดนะ คริสโมมันจะออกมาเรื่อยๆ ไอคริสโมเนี่ยผมจัดการด้วยไอ้นี่ดีกว่า ผมใช้เจ้าหุยมาจัดการ เนาะ น่าจะดีกว่า
わかりました。作戦を遂行。落ちて隕石のように。
うん。
ใช้นี่กับนี้ไอ้นี่ได้กำจัดทีเดียวเลย
星々よ。
ครับ
すぐに始める。
ชาร์จ เสร็จปุ๊บ ทำอะไรดี ถึงไหมถึงเก็บ2ด้วย ถึงและเก็บ2ด้วยนะครับ
5、4、1。すぐに始める。
ก็ ย่องมาตรงนี้ก่อน ย่องมาตรงนี้หรือตรงนี้เดียว เอาตรงนี้ก่อนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ย่องอ้อมไปเลยถ้าไอ้นี่โผล่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะยิ่งยุ่ง ก็โอเคตรงนี้ก่อน
話にならない。静かに。
มันสามารถเปลี่ยนมุมได้นะครับ อันนี้เปิดตัวนี้ โอ้ โอ้จริงๆผมว่า เอ๊ะขอย้อนหน่อยผมว่าไม่จำเป็น ผมว่ามันไม่จำเป็นนะ เอา
了解。
นี่ดีกว่า กระโดดมานี้ นะฮะ
話にならない。
ปึ๊บ อย่างน้อยโอกาสเปิดมันก็ยังดีกว่า
静かに。
ทีนี้ ตัวเนี้ย เราทำไงดี ถ้าเราเปิด เราทำการโจมตีเอาได้ ลองดู ทีนี้ ไม่ใช่ถ้าเราโจมตีนี้ ได้อยู่
瞬きしている場合か。静かに。
ตัวนี้มันเคลื่อนที่เร็วนะครับผมเลยใช้มันวิ่งมาตรงนี้ โอลิดมีข้อดีนะฮะ
お申し付けを。
เป็นตัวละครที่เดินเร็วเร็วมาก
うん。
เดี๋ยวเอฟลี่เรา มาอยู่นี่ลูก ถ้าปลาระเบิดถึงไหมไม่ถึง ถ้าใช้โอ้ย skill ก็ไม่ถึง ตัวนี้ได้ไหมเอาได้เก็บหนึ่ง เก็บหนึ่งไป ยอมนะฮะเสียจังหวะ
ターゲットロックオン。バーン。いつでもどうぞ。
เนี่ยครับคือพอติดเนี่ย มันจะติดแดมก็คือ ลดค่าการฟื้นฟูเลือดลงไป 4% นะฮะ เสียดายมาก ทำ damage ไปก่อน
大掃除の時間です。
มันโจมตีได้นะฮะเป็นพวกตัวหมีที่นี่มันพ่นน้ำเห็นไหมฮะ
わかりました。
まだまだ強くなれる。
จัดการเลย
5、4、1、すぐに始める。
เข้ามาตรงนี้ก่อนก็ได้เพราะว่า
話にならない。
จะกำจัดคริสโมนะฮะ
逃がしません。
ได้วิ่งกำจัดคริสโม ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ การนี้ก่อน
作戦を遂行。
วิ่งนะฮะ
これがあなたの最後の輝き。
お申し付けを。お申し付けを。
รวมกัน นะฮะลดประสิทธิภาพในการฟื้นฟูเลือดไปตั้ง 40% มากแท้ๆนะ
かしこまりました。ご主人様。
โอเคอย่างน้อยก็ดี
ターゲットロック
จะวิ่งไปก็วิ่งไปนะฮะให้อูลิตวิ่งเข้าไปจัดการนะครับ
静かに。
Stop Reinforcement เนี่ยนะฮะ มันจะขึ้นคำนี้ครับ Stop Reinforcement นะฮะ เราวิ่งถึงไหมเนี่ยเดี๋ยวลองมาเช็คตรงนี้ก่อน ถ้าวิ่งตรงนี้เอาได้ กำจัดได้ด้วยเยี่ยม นี่คือข้อดีของอูลิตนะฮะเคลื่อนที่เร็ว ตัวนี้เป็นตัวดาบ5 ดาว
これで終わらせる。
ยังไม่ได้เลย แล้วก็จะพรางตัวได้นะครับ เจ้าหุยนะฮะเจ้าหุย Stop Reinforcement ทีนี้ก็คือเหลือแต่การกำจัด ศัตรูให้หมดนะครับ ไม่เป็นไรเราเอาไว้ตรงนี้ เวฟลี่ เจ้าหุยเดี๋ยวเดินมา เดี๋ยววันนี้ก็ได้เจ้าหุย
すぐに始める。
แล้วก็กระโดดนะฮะกระโดดมานี่
話にならない。静かに。
หลบนี่ก่อนก็ได้โอเค ขอเว็บลี่ดีกว่าเว็บลี่เร็ว โอเคเซนตอเรซีช่วยนะฮะ
承知しました。
ターゲットロックオン。
作戦を遂行。
วิ่งมาหลบตรงนี้นะครับ
逃がしません。
เพราะตอนนี้เหลือแต่กำจัดศัตรูให้หมดนะครับ ตัวนี้จะมีสปอนอยู่1ตัวนะฮะเป็นหมีน้ำนะฮะหมีไฮโดรนะฮะ เดี๋ยวเรา ไม่เป็นไรเรามีอูลิตละตรงนู้นเดี๋ยวเอาโฮโลโลเข้าไป ทีนี้ถ้าเป็นเจ้าหุยเข้ามาตรงนี้
まだまだ強くなれる。
กับตัวนี้ถ้าตัวนี้เหรอ อ๋อตัวนี้มันข้อเสียคือ มันทำ damage ได้2กับเราเก็บ1 ถ้าเราตีหนึ่งเนี่ยเราจะได้แค่ตัวนี้ ความยุ่งยากตรงนี้ฮะ วางเก็บหนึ่งเก็บสอง มอบเก็บหนึ่งดีกว่านะจะได้กำจัดให้เร็วเลย
抵抗しても無駄。
โอ้ย
すぐに始める。
เสร็จปุ๊บ ก็ ปีนไปปีนกลับครับ ระวังด้วยนะครับเพราะว่าไอ้นี่ไอ้เจ้าคอโคเดียเนี่ยมันเป็นไอ้นี่ได้
話にならない。
มันโจมตีระยะได้นะครับ
静かに。
ถ้าเราจะโจมตี เราจะมีการตัวนี้ได้ไหมแล้วถ้าใช้ตัวนี้ล่ะ ไม่ได้ ก็ยังดีนะครับ
瞬きしている場合か。
อย่างน้อยมีตัวมาช่วยก็คือเจ้าหุยนะฮะ
静かに。
เจ้าหุยหลบมาเอาอูริตหลบตรงนี้
お申し付けを。
นะครับเซนตอเลซีนะฮะ เซนตอเลซี อ๋อเราก็ลงตรงนี้ไม่ได้เราก็ต้องลงไปเปิดอยู่ดีใช่ไหม ถ้าวิ่งตรงนี้ไม่ได้วิ่งตรงนี้ไม่ได้ ลงมานี่ดีกว่า นะครับ ก็ไปคุ้มอยู่ดีฮะ โป๊กเลยฮะ เดี๋ยวก่อน นี่ผมว่าเอาระเบิดปลาไปได้ไหมเนี่ย ไม่ถึงนะครับไม่ถึง จริง skill นี้ skill หากินนะฮะ โอ้ยคุ้ม แบบลี่นะฮะ
着地成功。逃がしません。
เยี่ยม very good
落ちて隕石のように。
โจโลโลจัดการนะฮะ เหลือตัวหนึ่งไม่เป็นไร ติดดำไม่เป็นไร ดำก็ไม่เป็นไร ขึ้นดำก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็อยู่ในระยะ เรียบร้อย
喜んで。これがあなたの最後の輝き。
เขาเรียกว่ามีช่องนะครับจบ
帰ったらパーッと打ち上げしよう。冗談。
โอ้มีโอ้6คนนะครับขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับ โอ้มีผู้เข้าชม6คนนะครับขอบคุณมากครับ thank you thank you for six people นะครับขอบคุณมากเลยครับ เห็นไหมครับผมได้มา พวกตามอีเวนต์นะครับพยายามจะเก็บไปเรื่อยๆ handgun เลยเหรอ โอเคผมรู้แล้ว Handgun ถ้า stat พวก health boost เนี่ย โคเฟน ที่คนชอบล้อว่าโคเกตนะฮะ <laughs> โคเฟนนะฮะโคเฟน